สบายดีสบายดีพี่น้องปองไปทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ ยามเช้าๆมื้อนี้ เฮาก็ ตื่นเช้ามาเบิ่งแหน่พี่น้อง ถึงฟ้าคือครึ้มแท้มื้อนี้ เป็นฝนสิตกอีกแล้วบ่ บรรยากาศเช้าๆเนาะในท้องไร่ท้องนา อยู่เพื่อนเฮาคือเก่า มื้อนี้ ยังบ่ได้ไปไสน้องเบิ้นเฮ็ดหยังอะนะ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังอะนะ กินหยังอะนะ กินหวาน มันไผไปหา
แม่ก็เมา
แม่กับเฮานี่เด้พี่น้อง หวาน มันที่ไปหาหมู่บ้านนี่ เอาถ้วยสิขวบเลยนะ ตั้งดีๆแซ่บบ่
แหลมเพล
หึ แซ่บแห้ง
เบี้ยฉันเอาสั่งเบี้ยคำแหลมมันมา
จะว่าไปช่างบ่ฮู้ภาษาเลยพี่น้องเอ้ย
แม่บ้งให้บ้งยังไง
บรรยากาศนำขางเฮือนเฮา ต้นไม้เฮา เฮาก็สิพาพี่น้องเข้าครัวมื้อนี้ สิพาพี่น้องไป เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย ยามเช้าๆ ไก่ก็ขึ้นไปก่อนเฮาเลย ครัวเฮาก็ อาจสิหกแหน่จักหน่อยนะพี่น้อง ไปไปเบิ่งนำกันสิเฮ็ดหยัง
แม่เออ
เฮาก็สิยำปีก่อนพี่น้องเอ้ย สิหมกไก่ใส่ปี ปีก็จนเหี่ยวเลยตัดมาเมีย สองมื้อเลย ที่มันดำเนี่ยมันดำเหี่ยว มันเป็นดำเวลาเราซับปีเราเอาเกลือใส่น้ำมันสิบ่ดำเด้พี่น้องแต่มันเป็นปีสดแต่นี่มันเป็น ปีที่เราเอามา สองมื้อแล้วมันก็เลยดำแน่ น้องเบิ้ลนี่ไปใช้ลูก
มาครัว
ขึ้นมาเงินครัวบอกห้ามสบายดีปะลุงแล้ว
ไอ้พัดตับนะแม่
ฮะ
ไอ้พัดตับก็
เอาสบายดีนะไหม
แม่ไอ้พัดตับก็
สบายดีปะลุงก่อน เอาโปงแมวลง
เธอยังอยู่บ้านลุง
วาย
แม่เอ้ยพี่แม่ไอ้พัดตับนะ
ไอปี
แม่ก็น้ำกูแม่น้ำยังไงดีแม่
ยำปี
น้ำปีบ่
นกเอียงหน่อยก็มาเว้านำพี่น้องเอ้ยเว้าอยู่ทางข้าง
แม่ว่าน้ำปีบ่
เออยำปี
ที่ปีนั่น
นี่แหละปี
อีปีบ่
ไอ้ ปี
ปี
ปีกล้วย
ปีกล้วย
แม่
มันคิดเป็นแบบนี้ปีกล้วย
ปีกล้วยมันเป็นแบบนี้แล้วเอายำปีไว้ ก่อน แล้วแล้วพี่น้อง
ปีกล้วยปีกล้วยปีกล้วย
เดี๋ยวเราก็สิไป สับไก่ไปนี่
แม่ มาเติมมา อันนั้น
เอาก็สิ สับไก่หรือว่าผักไก่นะพี่น้อง
ไอ้
อาจสิเสียงดังจักหน่อยพี่น้อง
อัง งางงงงงงง โอ้ย ได้อีโอ้ยกูจะ งง งงงง เป็นชวน เก็บผักดอกนี่ อืม นี่
ลองมึงดูค่ะ
เออ จะบอกไม่น้อยลง
อืม
เออไว้ก็ อืม คนสบาย ไอ้เป็นห้องดอก ไอ้เป็นหนอดม ดมเนื้อพี่น้อง หอม
หอมหยัง
ดอกไม้เอาดอกไม้มาให้
หอม หอมดอกอัน
หอมดอกไม้
พี่น้อง
นี้
เอาไอ้ใจเอามาเอาเบิ่งดูเอามาให้พี่น้องมึงดู เอามาให้พี่น้องมึงดูมึงเอียงติดนะไอ้ใจเอาหอมให้พี่น้องมึงดู ไอ้ใจ หอมบ่ <laughs> โอ้ยมักดอกไม้เลยแต่ได้พี่น้องเลยเห็นดอกไม้บ่ได้พอดีดอกไม้ก็ได้ ดอกไม้อยู่สวน
ดอกไม้ก็หอมบักจะเล่นก็หอมก็ดอกไม้
หอม
เออ
โอ้ย
แป้งหอมก็ดอกไม้
หอมแท้ๆ
เออ มันหอมมันจะกินรู้ดังเฮา
โคตรโพ่หอมบ่ หอมจะติดหัวดังเลย
หอมหอมอ่ะ หอมแห้งหอมแห้งเกิน
หอมแห้งเกินดิ
เอ้ยไม่เอ้ย ว้าย
ถึงไหม
เชื่อว่าไปถึงจะตัว
เสียงดังจังหน่อยขออภัยเด้อพี่น้อง
ก็ อีกเนาะ
เพราะว่าเราต้อง
มาบอกก็ไม่ได้
ผัก
ดึงมาบอกก็ไม่ได้ บาหนัง บาด บาด บาดนักว่า เอาผ้าคนนี้ ดีค่ะกับตัวนี้
คือฝนสิตกนี่เนาะ น้องกันมันก็ลงไปลกหญ้าคนเดียว
กันลูกนอนนะ
น้องเบิ้ลก็บ่ไปลกหญ้านำอะ
ไปลูกงานมาเนี่ย
เป็นไหม
มันอยากไปบอก
จะหน่อยเอื้อปีก็ไปบ่กล้าสิไปบ่
ให้นางบอก
หญ้าก็หลายพี่น้องเอ้ยในไหนา
มันต้องกัน
เฮาก็สิ ตำไก่ใส่กับข้าวเบื่อพี่น้อง
เอาไก่แห่
ข้าวเบื่อเฮาตำแล้วแหละ
แม่เอาไก่ใส่กระเบื้อ
แม่น้องกันตำเมี่ยนเด้
นางนี่นะเอาไก่นำไปละจำใส่กระเบื้อนางไก่นำไปละ
ปาก
ฮะ
ตำใส่สิเฮ็ดกินเฮ็ดกับข้าวให้กิน
มันกินได้
มึงหาเป็นหยังคือบ่กิน
<laughs>
นี่ก็บ่กินนี่ก็บ่กิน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 
บ่กินให้ไอ้กันเอื้อยปีกิน
บ่กิน เท่านี้
อยากก็กินเด้
บ่กิน
บ่กินแล้วก็บ่กิน
แม่ก็บอกเอามันใส่ก่อน
ใส่หยังใส่ปีนี่บ่
นี่ เออ
เอ้ยสิใส่เดี๋ยวนี้แหละ
ใส่เข้าไป
เดี๋ยวปั้นน้ำมันออกก่อน
ใส่แล้ว
เอาปีใส่เข้าไป
มัน มันใส่อันนี้พ่อใส่อันนี้นี่
แต่ว่าหมกไก่ใส่ปีเนาะ
ไม่ใช่อันนี้พ่อใส่อันนี้พ่อ
เป็นความมักส่วนตัว ที่ มักกิน ปี
ไม่ใช่อันนี้พ่อเพราะว่ามัน
เดี๋ยวตีแหละ ตำก่อนจักหน่อย
เริ่มมันต้องนอนบอกกินแม่
โดย
โอ้ยโอ้ย มันพ่อ ใครพ่อใครอันนั้นพ่อ
แต่ละท้องถิ่นก็เฮ็ดก็บ่คือกันเนาะพี่น้อง เฮาก็ เคยเฮ็ดกันแบบนี้ก็เฮ็ดแบบนี้
นี่
ตำมันเข้ากันแล้วเฮาก็สิปรุงรสพี่น้องเอ้ย
พ่อไม่ใช่ใครอันนั้นพ่ออีแม่
อุ้ย ใส่คุณยายชูลงไป
พ่อเราไม่ละต้นนั้นไม่ละ
โดยพ่อแล้ว
เออ แต่มันถึงเดือดคนไทยได้นะ
เดี๋ยวเราใส่
มันจะไม่
ใส่ปลาแดกนำพี่น้อง
บะแดกก็ใส่บะแดกพร้อม
ใส่ปลาแดกพ่อ
เออ
คนลาวเฮ็ดอิหยังส่วนหลายก็สิใส่ปลาแดกเด้อพี่น้อง
พ่อได้ พ่ออยากบะแดกกับกับ กับเกลือนะ
เฮ็ดกับข้าวส่วนมากสิใส่ปลาแดก
แม่บุญ
เฮาก็
แม่
เฮ็ดหยังปรุงรสเรียบร้อยแล้วก็ถือว่า แล้วเลยพี่น้องเฮาก็สิหมกบัดนี้เฮาก็สิห่อ
มี มีท้องมันดับก็ต้องมี
ใบตองเฮาก็เอามาเมียนเนาะเฮาบ่มีสวนกล้วยเอามาแต่มื้อ มันก็เลยเหี่ยวเบิดเลยพี่น้อง แล้วไปแล้วมุกหนึ่ง
มันใส่มุกที่สาม
มุกที่สอง
มุกที่สอง
มันสิเป็นมุกที่สาม
เดี๋ยวมุกที่สาม เราจะวนกันนะคะ
อืมอืมอืมอย่ามาเขาเนื้อกิน
เอาดูกันเรื่องกันนะครับ
ใช่
มันขายเลยดิ
ว่าจะไปเอาดอกอะไรมา
อย่าไปบิดดอกไม้ที่จะหน่อยไปใส่บาตรได้นะ ละ
เอา เอาพ่อเอาโซนแม่ แม่พ่อเหรอแม่ แม่พ่อเหรออีแม่ แม่พ่อเรา
มุกที่สอง
ต้องถือวันเกิดนะคะ วันเกิดนะคะ เฮ้ย เขาต้องไม่กิน
มาใส่ไปอีตัวนำเนาะมันจังหอม กับข้าว
มัน ยังกุมที่ปะที่มาเที่ยว ปีใด ว้าว ปีกันได้แน่
ไปแม่เบิ่นไปลูกหยา
ไปไปหาไปลงหยาไว้
ลูกหยาไหนกันไป บุกหลาคนโหได้บุก
บ่ไม่เห็นบักกันเอื้อนยี่ปีมาลกหยาตอย อียี
จะลอยเอือกก็ลงไป
จะหน่อยปีกไป
เอายกบ่เป็นน้อย
ยังน้อยๆอยู่ โอ้ยคือน้อยๆบ่ใหญ่จะเถื่อเลย
บ่ไหนแล้ว
สิเบิดแล้วนะคะ
หนักมันก็บอกเป็น
น้อยๆคือว่าเป็นแท้
หนักก็บอกเป็นเดี๋ยวห้องนี้นะออกเป็น
ไก่เฮา
แม่ วันนี้ก็ได้ วันนี้
เด้อ
ก็ ไม่ได้ของไอ้การของไอ้ปีนหัวก้มมันนี่ มัน ไม่เขากินบ่อิ่มพวกเป็นดาวกินบ่อิ่มตัวนี้
จะสิกินหลายแท้
นี่ เขา
น้อยๆอ่ะ ของเฮาก็จะกินหลายแท้
เขาไปกินดาวอยากไปแม่ดากับ กับไอ้ปีกับแม่กัน
มาทั้งสอง
กับพวกกลม ไม่ได้ได้ท้อง เรากินอิ่มแล้ว
อืม อืม
ต้องไม่ได้ได้ท้อง
เดี๋ยวพี่น้อง
แม่ของเก่าเดินนะของเก่าเดินมันได้เยี่ยงกันดำนะ
โอ้ย
มันทูนกระเดมมันเป็นของเก่าเลือดทองไง
โดยโดย
ของของเอพงบโกมันของไอ้กาของ
แบ่ง
ไอ้กัดอันนี้ของ
แบ่งผู้นั่นผู้นี้
ของไอ้ปีอันนี้ของไอ้อันนี้ไม่สอง แม่มันเบิดอยู่บ่
เบิบแล้ว
เอาให้ไม่ด่าก่อนเด้อตัวนั้น
เว้าก็เว้าบ่เป็นเว้าเบิดก็เว้าบ่เป็นมีแต่เว้าเบิบ
แม่
ใหญ่แล้วยังเว้าบ่ถ่องอยู่
เอกเข้าขั้น ขั้น
คัน คันก็เก่าเฮ้ย
ขั้นมึงนี่นี่
เอ้ยคันหมองใดก็เก่าหมองนั่นแล้ววะ
ก็มึงไกไม่สิเกาหันทำมึงดังกะ
หน่อย คันหมองหลังกับแม่ เดี๋ยวพี่น้อง
กันขั้นบุ
มกสุดท้ายของเฮา
กันบุมือเด้
เฮาก็ ได้จังมกวะ
ให้ไม่
นับนับนับให้น้องเบิดนับ
ให้ไม่ได้นี่
หกมกเดี๋ยวแม่ไปเอาหวดมาใส่ก่อนเด้อ เฮาก็จะเอาไปมกเอาไปหนึ่งเลยพี่น้องเอาแล้วเอาไปมกเนาะเอาก็บ่ถือพี่น้องเอ้ย
โอ้พี่
เอาไปหนึ่ง <laughs> แม่ว่าพิษน้องเบิ้ลวะแม่ว่าพิษแหละแม่ก็ได้ นี่พี่น้อง หกมกเนาะเอาเอาใบตองปิดนำ ไปเอาไปหนึ่งลูก รอมันสุกไปเลยน้องเบิ้ลยังกินได้กิน น้องปีเป็นคนเอามาหนึ่ง เอาผ้าเป็นหมอปึ๊ดเนี่ยลูก หนึ่งไหวก่อนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาเนาะพี่น้อง กะสิยามเช้าๆกะสิ อากาศก็ดีเสียงกบเสียงเขียดห้องออบแอบออบแอบอยู่ คลิปนี้เฮาก็จะได้อำลาพาจากพี่น้องเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเบิดทุกหม่องทุกบ่อน ฝากติดตามช่องสาวหล้าบ้านนาในเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เฮาเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ สบายดี